สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับอ่า
สวัสดีคร
สัวัสดี
บ
<laughs> วันนี้เรามีเทปแขกรับเชิญนะครับ เป็นสองสุลต่านนะครับ ก็คือ
อืม แล้วตาเลยเหรอ
<laughs> อันนี้เป็นสุลต่านระดับสุลต่านฮะเขาแบบเป็นน้องชายนะครับน้องชายคุณนนท์นะครับ กับคุณรถนะครับ คนนี้จะเป็นได้เห็นฉากข้างหลังนะครับเขาจะเป็นนักสะสมของเล่นตัวยงนะฮะ
อือฮึ
<laughs> เหล่าตุ๊กตาจะเน้นทางสายดิสนีย์เป็นพิเศษนะครับ บ้านนี้ อ่า ทีนี้ก็เมื่อวานเขาได้ไปเป็น Pop Mart กัน ซึ่ง Pop Mart ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ต้องต่อคิวแล้วเนาะ
ใช่เอ้ยต่อคิวอยู่ต่อ
ต่อคิว
เอาล่ะ
คิวอยู่แต่ว่าไม่ต้องจองไม่ต้องจองแล้วก็เข้าไปกี่นานเท่าไหร่ก็ได้
อ่า อ่า เดี๋ยวนี้ไม่มี
ไม่มีเวลาจำกัด
ไม่มีจำกัดแล้วนะครับ ก็คือไปรอคิวข้างหน้างานได้เลย คือเรียก walk in ได้ walk in ได้
ใช่
รอคิวแป๊บนึงเนาะอ่า
อืม
ทีนี้สองคนนี้เขาก็เลยจัดมาสองกล่อง อ่ะ ตอนนี้ได้อะไรมาสองตัวนี้
ได้ร้อยปีเนาะ
อ่า
ตามที่ตั้งใจเพราะว่าจริงๆเราอยากได้สองกล่องเลยอีกอันหนึงก็เป็นร้อยปีที่มีมิกกี้เมาส์
ใช่ มิกมิกกี้เมาส์
อ่า อันนี้มันจะเป็นดิสนีย์ร้อยปีพิกซ่านะครับ เห็นไหม
ใช่
มันจะมีกล่องหนึ่งที่เป็นเป็นหนึ่งร้อยเป็นแต่ว่าเป็นดิสนีย์นะครับ ก็จะเป็นพวกตัวละครดิสนีย์เนี่ยก็จะเป็นพวกมิกกี้เมาส์เจ้าหญิง
อ่า
อ่า พวกนี้จะเป็นของดิสนีย์ซินเดอเรลล่า
ใช่
หมู่ล้าน เอเรียล
อืม
นะนี่จะเป็นดิสนีย์แต่ถ้าเป็นพิกซ่าเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพวก Toy Story Cars
อัพ
Up
อืม
อืม
อ่า หรือว่าเรื่องล่าสุดก็คืออะไรนะ Elemental
ใช่ที่เป็นธาตุต่าง
ใช่ไหม อ่าอ่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นของ Pixar มันเป็นดิสนีย์พิกซ่าตัวของเล่นเขาจะแยกลายกันนะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นซิก้าชุดของนี้ชื่อว่า We Are So Cute นะครับ
Insert นะครับ insert
อ่า
ๆอันนี้ซื้อมาว่าไม่ได้มีความรู้เลยเลยนะเรื่องซิก้าเนี่ยไม่ได้หาข้อมูลแต่ว่าชอบ
ใช่แต่เราเห็นคนอื่นเขาเปิดไงแล้วเรารู้สึกว่าเขา
อืม
อ๋อ
น่ารักมาก
ก็คือชอบดีไซน์
พูดได้ไม่ทันที่เสียงไม่ได้
ชอบดีไซน์
ๆใช่จริงๆอ่ะ
ใช้อยู่
ใช่
เราอยากสุ่มเอาเอาตัวหน้ากล่อง
อ๋ออยากได้ตัวหน้ากล่อง
แต่ว่าเราคิดว่าดวงเราไม่มีก็เลยเอามาหมดเลย
อ่า อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะไหนก่อนดี
เอาอะไรก่อนเป่าฉุบปะล่ะ
อยากดูไหน อยากดูไหนอ๋อนี่เขาอยากแกะอันนี้นะฮะ
แล้วก็เดียวปากกระเป๋ายิงฉุบว้าแพ้ตลอดนะ
อันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
สุลต่านฮะ
เรา เราต้องแพ้ให้ภรรยาเสมอนะ
<laughs> ภรรยาถูกเสมอใช่ไหม
ใช่
ซิก้ามีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ
ใช่วันนี้เราเปิดให้
ข้างกล่องนะครับ
อ้าวเหรอนึกว่ามีเก้าตัว
สนุกไปเลย
สิบสองซิก้าไป
สิบสองเธอ
สิบสอง
อ๋อเหรอ
แล้วก็มี secret หนึ่งตัว
จริงป่ะอยากได้ secret จะได้ไหมอ่ะ
secret ซิก้า
จะได้ไหมอ่ะ
ก็เธอก็จะขาดหนึ่งตัว
ได้ได้
secret ซิก้าเป็นตัวนี้
โอมปิ้งอุ้ยน่ารักเออไม่ใช่เรา
อ๋อเอ้ยตัวนี้น่ารัก
ยกบล็อก
เพิ่งเคยแบบเหมือนเปิดกล่อง
ไม่เคยซื้ออันเนี้ยแหละ
สุ่มเป็นครั้งแรกเลยจริงๆไม่ไม่เคยซื้อมาก่อนเลยคือพี่นัทอะแนะนำใช่ไหมชอบตัวนี้เห็นเขาเปิดแล้วมันน่ารักมาก
อันนี้เป็นแฟนช่องไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
เป็นแฟนชอบตองนัทหมีนัทหมี
<laughs> ดีมาก
เค
อันนี้ ลูก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลูกเล่นกล่อง
เขาบอกว่านี่ต้องเปิดนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีวิธีพับลงไปแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
นี่นี
นี่เวลาขายที่ร้านจะทำแบบนี้
่โหทำเหมือนเลย
อ๋อเหรอ
แล้วก็
เอาละตัว secret ของเราใช่ไหม เขาบอกว่าเราเคยเห็นเขาสุ่มบอกว่าถ้ามีกล่องตัว
อืม
เออ
ริมริมอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะต้องกล่องบุบๆแต่ทีนี้เราระวังอย่างดีเมื่อวานไม่ให้
อันนี้มีกล่องบุบเลย
ไม่มีบุบเลยไม่มีกล่องบุบเลยงั้นรถขอจากคนแรกได้ไหม
อ่ะ
โอเคอ่ามา
อ่าอ่าโอเคโอเค
เราเอาตรงนี้นะ
นี่ลุ้นนะครับเนี่ย
อุ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง ใจมันพอดีก่อนก่อนมีอะไรให้ดูหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ย
มีการ์ดมีการ์ดมีการ์ด
มีการ์ดจริงเหรอ
จะหยิบจะหยิบการ์ดหรือแกะซองกัน
แกะซองได้ไหม
อ่ะแกะซองก็หยิบซองเอาไม่ต้องดูการ์ดอ่ะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูไม่
ไม่ดูการ์ดนะไม่ดูการ์ดอ่ะไม่ดูการ์ด
ดู
ไงอยู่ข้างๆนี่ไง
เฮ้ยเรารู้แล้วว่ะ
นี่จับมันรู้เลยเหรอ
เรารู้แล้วว่า
ดูซิเป็นอะไร
เฮ้ยตัวนั่ง ตัวนั่ง
เฮ้ย
เอาแกะแกะสิแกะแล้วแกะเอาแกะแกะนี่ยังไงแกะยังไง
ตัวนั่ง แกะเลยแกะเลยแกะเลยฉีกไง
ฉีกเหรอ่ะให้ดูให้กล้องดูด้วย
ไปด้วยกันนะ
ตัวแรกนะครับตัวแรกตัวแรก
คนนะ โอ้
หยิบ
ย
หยิบเลยหยิบเลย ตัวกล่องตัวหน้ากล่องไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวหน้ากล่อง
ไม่ใช่
แต่ก็นี่ตัวนี้
ตัวนี้น่ารักมากเขาชื่อว่าโอ้ตัวที่หนึ่งแต่ว่า
ตัวอ๋อ ducking ugly duckling
เธอเขาไม่ได้มาคนเดียว
ทำไม
เขามีเพื่อนมาด้วย
เขามายกกล่อง
นี่เพื่อนเขาน่ารักแต่ว่าเขาเหมือนเป็นใครสักคนหนึ่งอ่ะในเนี้
อ๋อ
อ๋อ
ย
ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเก็บไปก่อน
เป็นรองเท้าหรือเป็นฝุ่น อ่าตัวที่หนึ่งแล้ว
เสร็จแล้วทำไงกับกล่องเนี่ย
ต้องพับใส่กล่อง
การ์ดเขาน่ารักนะอ่า
ช่วยต้อง
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวเราทำอันนี้
ทำอะไร
ลงไปสแกนอะไรลงไปเขาจะบอกอะไรไหมในเนี้ย
เอออันนี้ไม่รู้
เออ
ในกล่องที่สองอ่ะ
จะบอกสแกนอะไรไหม
เอากล่องที่สองเราเก็บกล่องที่สอง
กล่องที่สองเดี๋ยวเราระหว่างเปิดเดี๋ยวให้พี่นนท์ทำไม ลองลองสแกนดูนะมันมีอะไรในนั้นไหมนะนี่น่ารักรถขอฉีกเลยได้ไหม
สแกนดู อ๋อ
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้คือสแกนออกมาแล้วครับ
ฉีกวางด้วยกันเลย
thank you
ได้เลย
อ้าวแค่ thank you กัน
อ๋อ สแกนการ์ดจะได้แค่ thank you นะ
นะฮะ
อ๋อ
thank you นะครับ
อันนี้มันเหมือนอะไรสิ
ขอบคุณที่ for pay
แล้วก็ shop
ที่เสียตังค์ไปเหรอให้กับป๊อปหน่อย
shop now แล้วก็สามารถช็อปได้ที่ Pop Mart ด้วย
อ่ะกล่องที่สอง
อ่ากล่องกล่องที่สอง
กล่องที่หนึ่งเราวางไว้ก่อน
เฮ้ย
อะไรรู้เหรอ
เห็นแล้วว่า
อ่ะยืมมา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 
ใช่เราโดน spoil อ่ะ
มั่ว
เราหลุดรู้แล้วเดมปัมปะดัมปังว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาซองใส่ด้วย อ่าได้ตัว
ยน่ารัก
ตัวแมว
ตัวหน้าปกเหรอ
นะตัวไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ยังไม่ใช่
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่จริงๆแล้วอ่ะนอกจากตัวหน้ากล่องคืออยากได้ตัวนี้ที่สุดเลย
นี่เหรอ
ไหนสิ
เพราะว่าเขาน่ารักมากรถเห็นตอนแรกอ่ะ
อ๋อนี่เขาถือเหรียญ
เออเขาน่ารักแบบว่า
แล้วแต่เคยเคยได้ยินว่ามันมีเขามีความหมายด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ไหมอ่ะ
เออแต่ไม่รู้แปลว่าอะไรอะ
รถอ่านออกไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่แต่กล่องนี้เราเราได้อันที่
เกนโก
ที่กล่องแรกไม่ไม่มีนะ
วันนี้ก็ได้
อันนี้เป็นอุปกรณ์ประกอบอะไรไม่รู้อะ
ไอ้บ้า
มี มีทุกกล่องอะค่ะคุณ
ไอ้บ้ามีของแรกมีกันชื้น
โอ
อ๋อเหรอ้
พี่นัทเลือกมากล่องหนึ่งให้
ว่า ไม่มีกล่องที่แล้วไม่มี
ให้นนท์เลือกบ้างให้นนท์เลือกบ้าง
มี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  อ่านนท์เลือกมา
น้องนนท์เลือกหนึ่งกล่อง
ผมขอเลือกตรงนี้นะ <laughs> กล่องนี้เซอร์ไพรส์บาดมือ <laughs> เลือกกระจูด
อ่ะ
อ้าวอันนี้โผล่มาก็เจออะไรเลยไม่รู้
ลุ้น คุณนนท์น่ะ
อ๋อได้ตัวนี้มาเลย
โอ้ยอะไรอ่ะทำไมมีของเล่นเยอะอ่ะ
อะไรอะ part เยอะ แกะเลยแกะเลยแกะ
อ่านั่นไงอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยคุณนนท์น่ารัก
สีสวยใช่ไหม
น่ารักมากทุกคนแล้วตัวนี้ของเล่นเยอะเลยนะคะแต่ขออนุญาตยังไม่แกะของเล่นน้องแล้วกันนะวางไว้ก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อนนะเก็บ
น้องยืนได้ไหมเนี่ยตัวนี้ยืนไม่ได้อะทุกคน
ก่อนนะ อ๋อมันก็เป็น feeling เหมือนเราแกะของขวัญเนอะ
เออเพราะว่าโรด้าเป็นคนชอบแกะของขวัญมาก
ใช่ไหม
เขามีแค่นี้นี่
ไม่รู้เขายืนยังไงแต่เขายืนแล้วแตกเปล่าล่ะหน้าบุยเลยพี่
อุ้ย
ต้องวางบนไอ้นี่ป่ะมันยืนบนอะไรอ่ะไอ้ตัวเนี้ย
นะ
เอาเดี๋ยวเอาวางก่อนเอาวางก่อนเอาวางก่อน
อ่าโอเคอุ้ย ต้องให้ดูเขาอ่ะอย่าเพิ่งพอเห็นตลอดเลยอ่ะ เอาแล้วนะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
ยืนอีกแล้วไม่นั่ง อะไรอ่ะอุ้ย น่ากลัวแต่น่ารักอ่ะแต่งตัวน่ารักมากอยู่ตัวไหน
เป็นหมาป่าหมาป่า
ไอ้นี่ทำไมมันยืนไม่ได้ล่ะ
อ่ะ อยู่ตัวไหนอ่ะนี่อ่ะไปต่อค่ะไปต่อ
ครับได้ได้ได้
Furious Bear
เฮ้ยต้องยืนคู่กันแบบนี้
อ่ะกล่องต่อไป
กล่องต่อไป
ยังไม่เจอ secret นะครับยังไม่เจอ secret นะครับ
อยากตัวนี้นะ
อ้าวแล้วเราได้ secret แล้วก็ต้องหายไปตัวนึง
ใช่ถูกต้อง
เฮ้ยซ้ำปะเนี่ย
ไม่มีซ้ำไม่มีซ้ำดิ
มีซ้ำ
ชัวร์นะ
ตัวนี้
ตาสีเขียวด้วยคนนี้ชื่ออะไรอะคะตัวน้ำ
Wealthy Bear
เวลตี้แบร์น่ารักที่สุดเลยกล่องต่อไปนี่
โอ้ตอนนี้อัตราการเปิดเริ่มเร็วขึ้นนะครับ
เราเปิดอย่างเร็วมาก
<laughs> เพราะว่า เราเราต้องการจะจะลุ้นหาตัว secret
หรือ
เราจะหา secret อย่าง
นะครับ
ว่าเรา
เดียวแล้ว
อยากรู้ว่ามันเป็นสีหุ้ยสีสวยมากทุกคน ทุกคนน้องน่ารักอะกำลังจะหลับอยู่แล้วสงสัยคนนี้ยืนไม่ไหว
อันนี้ไม่มีอุปกรณ์อะไรมามีสิมีมีมี
ไม่มีของ มีมามี มีกล่องเออแล้วตัวนั้นมีของเล่นไหม
มีนี่ไงถือไอ้นี่มา
อ๋อโอเควิน่ารัก น่ารักสุดๆเลยอ่ะ
กล่องต่อไป
กล่องต่อไปแล้วี่นะ
น เรายังไม่เจอ secret เลยนะฮะนี่แกะมา
เดี๋ยวนะต่อไปเลยนะกล่องต่อไป
ครึ่งแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่ ไม
ไม่ใช่
่ใช่
นั่งนั่ง
อ๋อนั่งจริงนะครับ
อ่ะนั่งจริงๆด้วยอ่ะ
นั่งจริงแต่ไม่ใช่นะ
แต่ไม่ใช่ secret นะไม่ใช่ secret
อุ้ยแต่ตัวนี้น่ารักเสร็จ
เป็นไรอะเพนกวินอะ
ชื่อแพนกวินดูนี่ทุกคนน่ารักมากแต่เขานั่งจริงโหเขานั่งมาใจใจเต้นเลยอ่ะใจเต้นเลยอ่ะของเล่นอุ้ยเนี่ยห้ามห้าม
อ๋อนี่ ก็ก็อย่าก็อย่าไปคลำเลย
เอออย่าไปคำสิหยิบมาหยิบมาจากถุง
โอ้ยไม่ใช่ เราหยุดคำได้ไหมเราชอบคำ
ถ้า secret
ตัวนี้ ตัวนี้ไม่
ถ้าได้ secret นี่ฮาได้คอนเทนต์แรกเลยนะ
ไม่ได้นั่งนะ
ไม่นั่งยืน
ยืนนะยืน
อุ้ยแต่ตัวตัวน่ารัก อุ้ยเราชอบ
ตัวนี้คือ Dream Made of Paper นะครับ นี่มีอันนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวแล้วนี่เขามาก่อนแล้ว
อุ้ยทำไมมันเป็นคนเดียวที่ปิดหน้าไว้อะเนี่ย
เออ
เออแต่คนนี้น่ารักอ๋อเขากันไม่ให้มันไปโดนตาละมั้งเนี่ยเห็นไหม
อ่า
เราจะจำได้ไหมไหนของอะไรเนี่ย
โอเค อันนี้ของคนนี้ เขาบอกว่ากล่องมุมอ่ะ
อ๋อแปลว่ากล่องมุมนี้ต้องต้องได้ใช่ไหม
ทฤษฎีกล่องมุมมันต้องมาเนาะ
อ่ะแกะทั้งก่อนอันนั้นก็มุมกันแต่ว่าอีกมุมหนึ่ง
เหรอ มัน มันมีอะไรยืนยัน
เขาบอกว่ามันที่มีทฤษฎีอย่างนั้น อ่า
วันนี้สีเขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะเออวันนี้สีสวยสีสวย
แท มโอ้
นี่ trap trap เป็ด
ยน่ารั ก
frog นะครับโดน
โอ้
กบ
กับดัก
ย
เป็นกบ
กบตกโดนกับดัก
โด น
กบโดนตกนะฮะกบโดนตก
อ้าวกบแล้วคนนี้มีของเล่นไหม
ไม่มีนะ
ใช่หรอ
อ่ะอันนี้กล่องมุม
กล่องงมโอ้ย secret
โอ้
ทฤษฎีกล่องมุม
อยากได้ secret อยากได้ secret แต่ว่าแต่ว่าเนี้ยน่าจะเป็น
อะไร
น่าจะเป็นตัวหน้ากล่อง
อ๋อเพราะหน้ากล่องยังไม่ออกเลยนะ
ใช่ตัวหน้ากล่องก็ยัง
เหรอ
ตัวหน้ากล่องยังไม่มาเลยนะ
ไม่ออกเลย
ปรากฏไม่มีตัวหน้ากล่อง
ดาดา ไม่ใช่ตัวหน้ากล่องด้วย
ไม่ใช่ตัวหน้ากล่องด้วย โอ้โหนี่
ไม่มีตัวหน้ากล่องก็เหลือ
นี่เหลืออยู่สองอันนะครับเราจะแกะพร้อมกันเลยดีไหม
เหลือตัวหน้ากล่อง
เออแกะห้องไหนครับ
เออเหลือตัวหน้ากล่องกับตัว secret
เดี๋ยวตัวหน้ากล่องกับ secret นะฮะ
และบิด
ตอนที่เปิดมาถึงชุดนี้ยังไม่ได้หน้ากล่องเลยนะ
เฮ้ยนี่น่ารักเลยอ่ะยังไม่ได้หน้ากล่องเลยอ่ะแสดงว่าทฤษฎีมุมมุมไม่มีอ่า
อันนี้แกะสองกล่องพร้อมกันเลยอ่ะนนท์แกะกับโรสนัน
พร้อม
ห้าสี่สามสองเปิด โอ้ยนี่ไม่นั่งอีกแล้วอ่ะ ไม่นั่งอ่ะ
นี่ไม่รู้นะอันนี้ไม่ได้
นี่ก็ไม่นั่งอ่ะ
เออแต่ไม่ใช่แล้ว ชัวร์แล้วแหละว่าไม่ได้
แปลว่าเกลือนะฮะสำหรับซิก้าชุด
ก็ มีใครจะขายตัว secret นะครับก็ inbox มาเลยนะฮะ
ติดต่อมาได้นะครับ
เออนี่ตัวหน้ากล่อง
มีตัวหน้ากล่องอยู่นี่
อ้าว
ไม่ใช่อาจารย์นี่ตัวหน้ากล่องนี่ตัวหน้ากล่องเนาะตัวหน้ากล่องมีอะไรไหมคะ
หน้าตากล่องใช่ อ่าอันนี้ อันนี้น้องที่ถอดหมวกเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้นั่งนะครับ
อ๋อสีนี้สวยตัวหน้ากล่องน่ารัก
อ่าก็
โอ้
ก็ไม่ได้ไปนะ
และหนึ่งกล่องผ่านไปสิบสองตัว
สรุป
กับ
ซิก้า
กา
เกลือ
ว้าว
มาเดี๋ยวมาดูกล่องที่สองกัน
ว้าวตื่นเต้น
ดิสนีย์ร้อยพิกซ่า อ่าทีนี้มาดูว่า ทาง จะเกลืออีกไหม
เกลือคืออะไรอ่ะ
เกลือคือไม่ได้นะฮะ
เกลือเหมือนว่าว
ใช่อันนี้มีเก้าตัวนะครับ
มีเก้าตัวแต่ว่าอันนี้มันมาพร้อมกับ ฉากหลังด้วยนะ
เราจะไม่สนใจตัวอื่นนะเราจะหา secret อย่างเดียว
อันนี้ secret คืออะไรอ่ะ
ไหน
ทฤษฎีเดิมนะเราเอาขอกล่องกลางๆก่อนได้ป่ะ
ทฤษฎีก่อน อ่าหยิบ
เออกล่อง
อ่
ไปหยิบมา
กลาง
าขอกล่องกลางก่อนนะ
กล่องแรกนะครับ
เออว่ากล่องแรกจะเป็นอะไรอ่ะ
ที่เหลือแกะมาให้หมดเลย
เราอยากได้ เราอยากได้โคโค่ก่อนได้ไหม จริงๆอ่ะเราชอบโคโค่มากเลย
น้ำหนักแต่ละกล่องก็ไม่เหมือนกันนะ
เราเคยเห็นเขาบอกห้ามเขย่า
ห้ามขยับแต่ว่าเวลาไปไปดูที่ร้านจริงทุกคนก็
ห้ามเขย่านะ อุ้ยจานนี้เบามากพี่จับดิ
เออนี่เบาไว้
เบาเบาแบบอันนี้ก็เบาแต่นี้หนัก
เปิดมากล่องเปล่าปะวะ
เออว่ะถ้างั้นหนักเนี่ยพี่ว่าต้องเป็นไอ้ไอ้นี่แน่เลยที่เธออยากได้อะไอ้นี่ Monsters Inc เนี่ย
อันนี้หนัก
Monsters Inc แน่นอนอันนี้ถ้าไม่ใช่นี่เอา
ขนาดเราไม่เขย่านะเราต้องคอยระวังเลย
ขอเอาชื่อปู่เป็นเดิมพันเลย
อืมพี่เดจิเหรอ
พอแล้วนะพอแล้วนะไม่ดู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 อุ้ยมีฉากด้วยนะทุกคนมีฉากอ่ะไหนแกะฉากก่อน
นี่เบานี่หนัก อ่า เดี๋ยวนะดูจาก prop แล้วเนี่ยนะ
มันไม่มีนะไอตัวบู
ไม่ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เรารู้แล้วมันเป็นในตัวหมีนั่นแหละ
อ๋อไม่ใช่เว้ย อ๋อรู้แล้วงั้นหมีอ่า
อ๋อไอหมีไอตัวหมี
ใช่
ไอหมี
นี่
มันเป็นตัวหมีแบร์นั่น
แดงไอหมีแดง
เออ
แหละ
หมีแดงหมีแดงก็ตัวใหญ่
โอ้
Coming Red
โอเค งั้นทุกคนคะไอตัวตัวหนักๆไอตัวหนักๆถ้าใครจะไปจุ่มใช่ไหมเออตัวหมีแดงหมีตรงนี้
หมีแดงหมีแดง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเป็นหมีแดง งั้นนี่งั้น Monsters Inc อยู่นี่
อันนี้ Monsters Inc อยู่นี่แน่นอนไอตัวนี้หนัก
นี่อยู่นี่แน่นอนทางนั้นหมีแดง
เราขอแกะของเล่นไปด้วยเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอากล่องเอากล่อง
จะได้ไม่งง
ไอตัวนี้คุ้ม
อุ้ย
ทำไมอะ
คุ้มกว่านะเพราะว่าไอซองนี้มันใหญ่กว่า
เอาอีกแล้ว
ไอซองนี้มันใหญ่กว่าเมื่อกี้
ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ชอบซองกันชื้นนี่เดียว
นี่คืออะไรอ่ะ
เคจะอยู่บนตัก
อันนี้คือการ์ดเหรอ
กระเป๋า ใช่นี่คือการ์ดตรงนี้
อุ้ยการเขาเป็นอย่างนี้
อ๋อเอออันนี้ต้องใช้การ์ดด้วยเพราะว่ามันมีฉากหลัง
อ่าใช่เขามีฉากหลังอ๋อ
เนี่ย
อย่างนี้แล้วก็วางฉากไว้อย่างนี้ข้างล่าง
จะเสียบไว้ข้างหลัง อ่าใช่ใช่ นี่ไงวางนี้
โอเค
ไอ้จากเรื่องอะไรอ่ะไอตัวเนี้ย
เรามี่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะ
กระเป๋าอยู่ข้างหน้า
Coming Red ใช่
เราจะไปดูเรื่องนี้เด็กๆบอกว่าดูแล้วสนุกดี
อ่ะกล่องที่สองอันนี้หนักเหมือนกัน
จะตามไปดู
Monsters Inc
งานเราเอาทฤษฎีกล่องหนักก่อน
เมื่อกี้บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วไม่ถูก
<laughs> พลาด
พลาดเรายังไม่เห็นอะไรแต่ว่า เรารู้แล้วจริงมันเป็นทฤษฎีกล่องหนัก
เห็นไหม
เออนี่มาแล้วรู้เลยรู้เลยรู้แล้วถ้าแบบใครจะไปจุ่มอันนี้ก็ดูกล่องหนักๆแต่ว่าก็ต้องทำไม
กล่องหนักได้สองตัวนี้เลย อย่าขยับให้เขาเห็น
อย่าเขย่าแล้วก็
นี่ถือเอาก็รู้
ถือเอาก็รู้แต่ว่าเราก็จะรู้ไงว่ามันมีสองอันเนี่ยที่เป็นกล่องหนักใช่ไหม
อืม แกะไอ้นี่เลย ใช่ไหมเนื่องจากกล่องมันหนักไอ้นี่มันเลยอันเล็กลง
อ๋อ แสดงว่ามันถ่วงเว้ย มันใช้ถ่วงไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อุ้ยน่ารักอ่ะอย่าคุยกันดิ
ให้
ดูดิน่ารัก
อ๋อ
มีของเล่นไหมอันนี้มีของเล่นไหมอ๋อ
ไม่มีมีแค่นี้
มีเพื่อนมัน
มีแค่ซัลลี่
นี่มีประตูแล้วก็นี่หน้ามัน อุ้ยมีฉากด้วยอ่ะอันนี้คุ้มอ่ะทุกคน น่ารักตัวร้อยปีคุ้มทุกคนคุ้ม
อันนี้ทฤษฎีกล่องเบา
กล่องเบากล่องเบา
วออี
ฉากเขาเป็นสีเขียวแล้วเปิดดูเลยดีกว่า
อ๋อฐานฐานรู้
อ๋อ
รู้ละ
เรารู้แล้ว
Toy Story ใช่ไหมเห็นไหมวูดดี้
แต่ โอ้ยชอบมากเธอเรามีวูดดี้อยู่ข้างหลังน่ารักมาก
เอ๊ะทำไมมันเบาอยู่ดิ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เพราะเพราะตัวมันบางอ่ะ
แต่วูดดี้ไม่มีพ็อปอะไรมาให้เลยนะฮะมันเอามาจากไหนอะ
อ่ะ เทปหน้าเทปหน้า
เดี๋ยวเทปหน้าสัญญาเลย
ถ้า คลิปนี้มีครบ สองพัน วิวนะเดี๋ยวเทปหน้า
เป็นกล่องอะไรอะ
รถจำรถทำได้เพราะเราไม่ต้องจ่ายตังค์เองเรามีสุลต่านไงที่บอก อันนี้นะกล่องต่อไปเลยเราอยากได้ตัว secret มากทุกคนแต่กล่องนี้มันเบาๆอ่ะกลมแบบ
ก็ไม่
ไม่ก็ไม่นะเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ค่ะ
อันนี้วออีนะ
เขาวออีวออีวออี
วออีวออี
อันนี้วออี
หมดเลยอ่ะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไม่สนุกเลยอ่ะทุกคน
งั้น
มัน spoil กันเองอ่ะอุ้ยอุ้ยน่ารัก
ก็ฉาก เสียบฉาก
นี่
วอ
น่า
วอ
อี
รักเหมือน
ไอไอไอ
อีสวยไหม
เลยอ่ะสวยสวย
ไอตัวนี้มันชื่อตัวอะไรนะไอตัว
แฟนมันอ่ะ
เออไอเครื่องกรองน้ำเนี่ย
หน้าเหมือน
อีฟอีฟ
อี
เออ
อ๋อนี่เขานี่เขาปลูกต้นไม้ที่
โอ้ การที่เรามีหนุ่มๆมันดีอย่างนี้แหละเพราะว่ามีคนช่วยต่อให้
เขาปลูกต้นไม้
แต่ที่ที่ผมโล่งใจอันหนึ่งคือมันยังไม่ซ้ำกันนะ
มันไม่ซ้ำดิเราซื้อยกบล็อก
ไม่ใช่เพราะว่ากล่องที่มันถูกแกะไง ถูกแกะ
อ๋อ
ใช
กล่องถูกแกะเพื่อเอา
อ๋ออ๋อ
่
มาแปะ
เขาบอกเลยว่าอันเนี้ยคุณต้องแบบถ่ายวิดีโอนะเราไม่อยากเห็นเลยอะแต่ว่าอันนี้อะไรไม่รู้อุ้ยคาแน่เลย
คาแน่นอนทรงนี้
เหมือนแท่นอะเหมือนแท่น
ฐานกลมอ่ะเออฐานกลม
ฐานคงคาแน่นอนนะ
แต่ว่าฐานมันกลมๆอุ้ยอุ้ยนี่น่ารัก นี่รู้รู้เลยอะแกะออกมารู้เลย อุ้ยเฮ้ยทุกคน มันน่ารัก
ไหนเหมือนไหม อ๋อเออว่ะ
คือเราเราจะบอกว่าอันนี้นะปุ๋ยถ้าเพื่อนแบบสองพันใช่ไหมเดี๋ยวเราโชว์คันเล็กกับคันใหญ่ให้ดูเลย
เดี๋ยวคันใหญ่เนี่ยที่
จริง
สองพันนั่นไม่ใช่ราคานั่นเป็นราคารถเพราะว่าคันจริงๆราคามัน
หก
หกพันกว่าบาท
หกเจ็ดพัน
จริงเหรอไหนบอกว่า serial number อะไรอ่ะ
อืมคันนั้นแพง
อะไรไม่รู้คุณรถ
นี่ธงมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
พวกเราก็เล่นของเล่นเป็นด้วยล่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ในฉากอ่ะ อ๋อนี่
อ่ะขนาดวางยังวางกลับได้เลย เราแนะนำเลยนะถ้าทุกคนอยากสนุกนะกดไลค์เยอะๆนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อมาเปิดกล่องให้เพื่อนสนุกกัน
สนุกครับ
ผมชอบ
กดไลค์กดแชร์ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับ
ใจฝากด้วยนะ
เราจะได้มีมาแกะกล่องบ่อย
ผมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลย
ทำไมอ่ะกล่องนี้มีน้ำหนักแต่ไม่ได้หนักแบบไม่ได้หนักเหมือนสองคนแรก
ๆอ่า
แต่มีน้ำหนัก
อัพ
เนี่ยเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้แกะอะไรเลย
อัพเพราะว่าปู่ตัวใหญ่
อุ้ยนะโอ้
สนุกนะสนุกสนุกวิ่ง
ยสีดำโอ้ยน่ารักอ่ะไอตัวนี้เขามีพลังอะไรนะพี่นัท
เป็นแปลงเป็นสัตว์ประหลาดอะ
เป็นแปลงเป็นอะไรก็ได้เป็นสัตว์ประหลาด
แปลงเป็นสัตว์
ไม่เขาเขาเป็นทุก
มีแรงเยอะ
ประหลาดหรือสักอย่าง
เขาเป็นทุกธาตุไม่เหรอ
เขาเป็นทุกธาตุเออไม่รู้ธาตุไฟเหรอ
ไม่ใช่มันแปลงเป็นตัวประหลาดได้
เป็นทุกธาตุเลยเหรอ
แปลเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเขามีพลังไฟแล้วก็บินได้ด้วยมันก็มีเขามีหลาย
เออเขามี
ได้ด้วยเหรอ
พลัง
ทุกอันแบบเหมือนเอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องมา
จำไม่ได้
เหมือนเขาเหมือนเขารวมพลัง
รวมอะไรอย่างเงี้ย รวมพลังได้ใช่
อ่ะตัวต่อไป
ต่อไปค่ะตัวต่อไปเลยนะคะ
อันนี้เรารู้สึกก็กล่องนี้ไม่มีใครพูดถึงตัว
เฮ้ย
secret กันเลย
เพราะไม่เพราะว่ามันสวยทุกตัวนะเอาจริงๆผมว่า
เราไม่ได้ จริงเราไม่ได้อยากได้อะไรที่แบบผิดแผกออกไปเยอะมากเพราะว่าเราชอบทุกตัว
คือมันไม่ต้อง secret ก็ได้อันนี้เพราะว่าสวยทุกตัว
แต่ว่า
เอ๊ะ ไม่เข้าใจเว้ยทำไมเราถึงมีแรคคูนอยู่ในนี้วะในเรื่อง จำไม่ได้แรคคูนมันโผล่มาตอนไหน
ต้องไปดูแล้ว
อันนี้ภาคสองมั้งใช่ไหม
ภาคสอง
เรื่องนี้ต้องมาดูเรื่องนี้ต้องไปดูอีก
จำไม่ได้
อุ้ยแต่เรื่อง ตันน่ารั
อ่าได้ปูอัพ
โอ้โห
ก เหมือน
โอ้อัพถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนมองเห็นข้างหลังนะ
feel อะ feel มันอะเรามีบ้านอัพนะเรามีบ้านอัพ
ก็จะมี บ้านอัพอยู่ฝั่งนี้ครับ
มัน
บ้านอัพแล้วถึง
เลโก้เลโก้
เลโก้เป็นบ้านอัพเลโก้นะฮะ
แบบอยากได้ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใครดู
หาซื้อในเมืองไทยไม่มีนะต้องบินไปฮ่องกง
ปู่ซ่าบ้าพลังว่าชื่อ
กูซ่าบ้าพ่ลัง
ใช
ใช่ป่ะใช่ชื่อไทยป่ะ
เด็กๆดูกันยังคะ
ใช่ใช่ใช่ปู่ซ่าบ้าพลัง
ต้องไปดูเลยนะคะเรื่องนี้พี่นัทชอบเรื่องอะไรสุด
เอาการ์ดไปหน่อย พี่ชอบขอบชีสนะถ้าพิซซ่าเนี่ย
อื
ตืด
ม
ตืดตืด
นั่นมันพิซซ่าไปกล่องต่อไปเลยดีกว่าแต่ไม่ได้ถามตัวเองนะว่าตัวเองชอบอะไรไม่รู้ว่า Inside Out ของพิซซ่าไหม ไม่
Inside Out ของพิซซ่าดิสนีย์พิซซ่าเหมือนกัน
ใช่ไหม
เอ๊ะโคโค่ไปยังอ่ะ
ยัง
ก็น่าจะโคโค่เนี่ยแหละ
แต่เขาไม่ไม่เดี๋ยวเราเปิดดูเลยดีกว่า
<laughs> รู้แล้ว
เนี่ยมันชอบกันแบบนี้โคโค่ พูดปั๊บก็มาปั๊บเลยเปิด
เอ้า
น่ารัก
กล่องสุดท้ายเหลืออะไรอะ
มี
เราเราร้องเพลงนี้ได้ของเขาพี่นันรู้จักเพลงเขาไหม
อะไรที่เรายังไม่ได้เนี่ย
Remember me อย่างนี้โอ้โหเราชอบมากแล้วนางเป็นคนสเปน
เออเรื่องนี้ผมก็ชอบนะเรื่องนี้
เออเรื่องนี้เราชอบมาก
ไม่ใช่สเปนนะเม็กซิโกเม็กซิกันเม็กซิกัน
เป็นสเปนภาษา
เม็กซิกัน
อ่าเถียงกันเถียงกัน
ภาษา Remember
เม็กซิกันคนเม็กซิกันใช้ภาษาสเปน
ต่างกันยังไงรู้ได้ไงเม็กซิกัน
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเป็นความเชื่อของเม็กซิกันไง
อ๋อแต่ว่าเขาพูดภาษาสเปน
ใช่ใช่
อืมมันเป็นเรื่องความเชื่อระหว่างตอนตอนที่เราแบบว่าหลังความตายเราจะไปอยู่ไหนอะไรเงี้ย
ความโลกหลังความตายมันตายไปแล้ว
ถ้า
เหมือนคนจีนเลยอะที่เขาบูชารูปกันอะ
ใช่มันเปรียบเทียบกับแซยิดนะ
อืม
มันคือแซยิดนะครับ
เออเนี่ยน่ารัก กล่องสุดท้ายแล้วเหรอ
ของสุดท้ายแล้วตอนนี้เหลือที่ยังไม่ออกก็คือเนโมต้องรู้ว่าอันเนี้ยเนโมหรือโซ
ก็มีนีโมกับ
โซ
โซ่เหรอ
โซจะเป็น secret
เป็น secret เหรอ
อยากได้อะไร
ถ้าเป็น secret ก็ดีเนาะ
อยากได้เนโมหรือโซ
เราอยากได้
อืม
secret
<laughs>
สาธุขอให้เป็นอย่างนั้นแต่อย่าเพิ่งดู
โถเอ้ย
ดู
ตามันเหลือบไปเห็นแล้วว่าทุกคนหน้าป้ามเลย
spoil
spoil ไปก่อนเลยอุ้ยแต่ตัวนี้คุ้มนะ
spoil คนดูเลย ทำไม
พอเขามาทั้งสองคนเลย
เฟรม
นานตาดัน นี่มีซาวเองเลยอ่าชื่อ
ชื่ออะไรนะ
นีโม่
อะไรนะกับ
ดอลลี่
นีโม่
ดอลลี่ ไอ้นี่ชื่อดอลลี่ป่ะ
ดอลลี่เหรอ
เออ
เป็นปลาดอลลี่
พี่ลืม
โอ้
จบแล้ว
ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูเราเปิดกล่องอีกเนาะ
อ่าถ้า ถ้าอยากดูแกะกล่องนี้อีกนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับ
ชอบ
<laughs> แล้วเดี๋ยวท่านสุลต่านจะจัดให้อีก เยอะ
จ้า
เยอะๆเลยเหรอโอ้โห
ขอบคุณ
ๆขอบคุณคร
ตายแล้วโอ้โ
ค่ะ ขั
บ
ห
อบคุณค่ะไปก่อนเนอะ
อ่าวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมนะกดอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง
ไป นัดหม
นัดหมี
ี
ครับผมขอบคุณครับไปแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบาย